องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศล 100 วัน พระราชทานศพ หม่อมเจ้าอุทัยเที่ยง ชยางกูร เวลา 15:48 น.วันนี้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายอรรถนิติ ดิษฐอำนาจองคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ไปยังศาลา 11 วัดมกุฏกษัตริยาราม ในการบำเพ็ญพระราชกุศล 100 วัน พระราชทานศพ หม่อมเจ้าอุทัยเที่ยง ชยางกูร ซึ่งสิ้นชีพตัดสายด้วยภาวะเลือดออกในทางเดินอาหาร เมื่อวันที่ 5 มกราคม 2568 สิริชันษา 94 ปี หม่อมเจ้าอุทัยเที่ยง ชยางกูรประสูติเมื่อวันที่ 1 มิถุนายน 2473 ทรงเป็นพระธิดาในพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นพงศาดิศรมหิต ประสูติแต่หม่อมแหวนสุรีชยางกูร ณ อยุธยา โดยทรงเป็นพระราชนัดดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระสยามเทวมหามงกุฎวิทยามหาราช ภายหลังทรงสำเร็จการศึกษาจากโรงเรียนราชินี ได้ทรงงานที่กรมการบินพาณิชย์กระทรวงคมนาคม จนกระทั่งทรงเกษียณอายุราชการในปี 2533 หม่อมเจ้าอุทัยเที่ยง ชยางกูรทรงเป็นพระอนุวงศ์ชั้นหม่อมเจ้าฝ่ายในที่มีชันษาสูงสุด และเป็นองค์สุดท้ายในสายมหามงกุฎราชสันตติวงศ์รัชกาลที่ 4